น้องเขาก็ขึ้นมาคันที่สองนะครับตัวนี้เป็น แอล ห้าสิบ คือจังคันเมื่อคืนนะครับอยู่วานอนอยู่บ้านคืนเมื่อคืนก็ติดอยู่วานอนอยู่บ้านนะครับ คันหนึ่งอันนั้นก็มีลูกค้าเก่าบ้านเดียวกันนะครับมาติด ไว้แล้วล่ะสองสามปีนะครับเป็นนิวฮอลแลนด์แล้วเพิ่นก็สั่งมาอีกอันนี้ก็ นะครับ น่าจะเป็นคันคันที่สองบ่ของบ้านคันที่สามนะครับ คันที่สองน่ะติดอยู่นาแก่แต่เพิ่นเป็นคนบ้านนี้แหละ อันนี้เป็นคันที่สามนะครับ เป็นกำลังสิมาเอาผ้านะครับเพิ่นสั่งผ้าสิบผืน ผ้าก็มีนะครับเด้อนี่ผืนละสองร้อยห้าสิบบาท ติดก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับบ่โดนก็ติดขีบนะครับติดขีบอยู่กับประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงนะขีบอ้อยนะครับ ขอติดตามเบิ่งนะครับว่ามันเกี่ยวมาเป็นยังไงนะร้อยนะครับสำหรับคันที่สองนะครับ ของนะครับของรอบนะครับซ้าย นะครับ สกลนครนะครับบึงกาฬนะครับผม ลูกค้าเก่าเป็นคันที่สามของหมู่บ้านนี่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งนะครับเด้อ ใส่เบาะยังอ่ะ โอเค นะครับแนวยกมันพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ที่นี่ก็อยู่นะครับ อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับผม คันที่สามของหมู่บ้านนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับผม ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ต้องเอารถไปนะครับผมสิมาหาเองนะครับมาติดตั้งนะครับใช้เวลาชั่วโมงกว่ากะเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เช็คระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับใน เอฟ ซี เฮา นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำนะครับทั้งคันนะครับ control แกนเดียวสายไฮดรอลิกสองสั้นนะครับสี่สิบลิตร นะครับ กะนะครับกะใช้งานน่าจะนะครับโอเคนะพี่น้องเนาะคันสัมบ่ได้มาติดฮอดสามคันเนาะครับหมู่บ้านเดียวนะครับคันเมื่อคืนกะนะครับคันที่ สองของหมู่บ้านนะครับ มื้ออื่นนะครับกลับไปพ้อกันอยู่ นะที่แรกว่าสิไปสุรินทร์นะครับกะสิไปอุดรก่อนนะครับมันมีคันเดียวนะครับอยู่อุดรนายงบ่ นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดนะครับเพิ่นฟ้าวเพิ่นเดียวไปยกอ้อยนะครับ กะสิไปอุดรเสร็จแล้วกะสิ บึงรถนะครับมือหลังก็สิไปขึ้นไป จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษสามคันรวดนะครับ แล้วก็สิติดอยู่อูวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบเนี่ยเสร็จแล้วก็ สิเป็นสายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับสังขะนะครับ แถวแถวพุ่นแหละครับ ขุนหาญบอกคือหยังนะพี่น้องผมต้องไปเบิ่งกระดานอีกเทีนึง นะครับ ก็ติดตลอดนะครับเขาเจ้าก็โทรมาถามทุกมือฮะช่วงนี้ก็มีแต่อยากได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับถ้าสั่งสั่งของช่วงเก็บผลผลิตนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับได้เลยยากนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรนะครับ บางคนก็นะครับให้ไป ไอ สั่ง สั่งของก็ต้องสั่งนอกฤดูด้วยครับเด้อมันจังสิทัน ทันใช้งานนะครับ ถ้าผู้ใดมาสั่งสมมติว่าที่ลงกู้มันมื้ออื่นมื้อฮื้อหรืออีกเป็นอาทิตย์จังซี่พี่น้องมาสั่งว่าอยากได้เลยนะครับมันยากที่จะได้เลยเพราะว่า คิวงานเฮาน่ะ มันเต็มตลอดนะครับผม พี่น้องต้องสั่งอย่างน้อยก็ต้องเดือนหรือสองเดือนขึ้นบ่แม่นว่ามื้ออื่นที่กู้มันอยากได้มื้อมื้อมื้อนี้จังซี่ บ่ต้องมาเว้ากันนะครับ เพราะว่ามันคิวงานเฮาอย่างต่ำก็ต้อง สองเดือนเต็มสองเดือนเต็มตลอดเพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาต้อง สั่งก่อนก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตจัก สามถึงสี่เดือนนะครับ ผมก่อนที่เก็บ มันก่อนที่นะครับคีบอ้อยนะครับ หรือผานขุดมันนี่จ้ะ พี่น้องต้องสั่งก่อนเลยนะครับบ่แม่นว่าสิสั่งเอาตอน คือมื้ออื่นที่กู้มันตั้งแต่พี่น้องสิเอาเลยมันบ่ได้ดอกครับ บ่แม่นว่าผมเฮ็ดซ่านะครับ ผมผลิตวันละสองตัวนะครับ แต่ออเดอร์เฮามันหลายครับ ผม เดือนหนึ่งนะครับสามสิบสี่สิบคันนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับเด้อ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับ อันนี้พอแล้วก็สั่งเป็นเดือนเด้อเนี่ยจังได้นะครับ เอาพี่น้องยังไม่พอกันนะครับ ผม จังพุ่นละอุดรนะครับต่อเลยนะครับ